บ้านพักตากอากาศปากช่องเขาใหญ่ในโครงการฮอลิเดย์ปาร์คค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SA Property บ้านและที่ดินทำเลดีราคาเจ้าของค่ะ คลิปนี้เราอยู่ในโครงการ Holiday Park ปากช่องเขาใหญ่ พาชมบ้านพักตากอากาศหลังใหญ่พร้อมเรือนรับรองอีก 4 หลัง บนเนื้อที่ 1 ไร่ 1 งาน 56 ตารางวา ราคาขาย 10,500,000 บาท ราคานี้เป็นราคาเจ้าของ ซึ่งปรับลดลงมาจาก 12,900,000 บาทค่ะ ในพื้นที่มีการวางแปลนวางแลนด์สเคปไว้อย่างสวยงาม มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับ วางสปริงเกอร์รดน้ำต้นไม้ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ สนามหญ้าที่กว้างขวางนะคะ รองรับกิจกรรมกลางแจ้งของทุกคนในครอบครัวได้อย่างสบาย พิกัดแปลงนี้อยู่ที่ตำบลปากช่อง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เนื้อที่ 1 ไร่ 1 งาน 56 ตารางวา เป็นโฉนดคุดเขียวนส.3ก สูงกว่าระดับน้ำทะเล 500 เมตร หันหน้าไปทางทิศใต้ ที่ดินลักษณะจะเป็นสี่เหลี่ยมสวย หน้ากว้างติดถนน 60 เมตร ส่วนด้านข้างลึกลงมา 40 เมตร และด้านหลังกว้าง 60 เมตร เช่นกันค่ะ ในโครงการมีความเป็นส่วนตัวสูง และมีระบบรักษาความปลอดภัย มีค่าส่วนกลางเดือนละ 780 บาท ห่างจากเซเว่นและ CJ ตลาดสดเพียง 4 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ค่ะจะพามาชมในส่วนของบ้านหลังใหญ่ก่อนค่ะ บ้านหลังใหญ่เป็นบ้าน 2 ชั้นครึ่ง มี 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ ปลูกอยู่บนเนินสูงบ้านเลขที่ 506 พื้นที่ใช้สอยบ้านกว่า 400 ตารางเมตร สูงกว่าระดับน้ำทะเล 500 เมตร วัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างเป็นวัสดุเกรด A อย่างดีค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปชมภายในบ้านกันเลยค่ะ บริเวณชั้น 1 ประกอบไปด้วยห้องอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ 1 ห้อง ติดเครื่องปรับอากาศไว้ และห้องครัวขนาดใหญ่ มุมรับประทานอาหารและมุมนั่งเล่นต่างๆ ห้องอเนกประสงค์ก็สามารถดัดแปลงเป็นห้องนอนได้ด้วยนะคะ บริเวณชั้น 1 ชั้นล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมรับประทานอาหาร มุมนั่งเล่น เพดานที่สูงโปร่งทำให้รู้สึกไม่อึดอัด นั่งรับประทานอาหารนั่งเล่น ก็ยังได้วิวภูเขาด้านหน้า และวิวสนามหญ้าบ้านของเราด้วย ถ้าฤดูหนาวบริเวณนี้ก็ยังมีหมอกลง บรรยากาศเป็นส่วนตัวความปลอดภัยสูงในโครงการ Holiday Park ปากช่องเขาใหญ่ค่ะ ห้องครัวบริเวณชั้น 1 เป็นห้องที่กว้างขวางและใหญ่มาก สามารถทำได้ทั้งครัวหนักครัวเบา มีประตูหน้าต่างปิดเปิดเป็นสัดส่วนไม่ให้กลิ่นออกไปรบกวนบริเวณด้านนอก เพดานสูงโปร่งทำให้รู้สึกไม่อึดอัด เฟอร์นิเจอร์และชุด built-in ที่เห็นเจ้าของให้ทั้งหมดค่ะ เรียกว่าสะดวกสบายครบครันค่ะ รวมทั้งยังมีห้องน้ำบริเวณชั้น 1 อีก 1 ห้อง เป็นสัดเป็นส่วนดูไม่วุ่นวายนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณของชั้น 1 ค่ะ ถัดจากชั้น1นะคะ เดี๋ยวเราออกไปชมบริเวณด้านหลังบ้านนะคะ ด้านหลังบ้านก็จะมีอาคารห้องน้ำ1ห้อง พร้อมด้วยห้องเก็บของ2ห้อง บ่อบาดาล ถังเก็บน้ำ ปั๊มน้ำ3ตัว เครื่องกรองน้ำ สปริงเกิลรดน้ำในสนามหญ้า ตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องระบบน้ำแล้วนะคะ เรียกว่าสะดวกสบายพร้อมเข้าอยู่ค่ะ มีการปูทางเดินรอบบ้านทำให้เดินสะดวกสบายมากขึ้นด้วยนะคะ แนวรั้วของที่นี่ก็จะปลูกต้นไม้ทั้งหมดนะคะ เพื่อความสวยงามและสบายตา เนื่องจากมีความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ที่ขับรถผ่านมานะคะ ก็ไม่เห็นมีบ้านไหนทำรั้วนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นแนวรั้วต้นไม้แบบนี้ทั้งนั้นนะคะ นี่ก็เป็นอาคารห้องน้ำด้านนอกสำหรับผู้ที่มากางเต็นท์ค่ะ สนามหญ้าที่กว้างขวางนะคะ สามารถกางเต็นท์ได้หลายสิบเต็นท์เลย ในพื้นที่ปลูกทั้งไม้ดอกไม้ประดับ มีทั้งสนฉัตร สนมังกร ต้นอะโวคาโด ต้นมะม่วงที่ออกลูกแล้ว รวมทั้งไม้มงคลไม้หายากต่างๆค่ะ ที่ผ่านมาเจ้าของก็เปิดให้เช่าเป็นรีสอร์ท เป็นลานกางเต็นท์ แต่เนื่องจากท่านอายุเยอะดูแลไม่ไหวค่ะ จึงอยากส่งต่อ บ้านหลังนี้จึงเหมาะเป็นทั้งบ้านพักตากอากาศ และเป็นรีสอร์ทให้เช่าได้ด้วยนะคะ การเดินทางสะดวกจากถนนมิตรภาพและถนนธนรัตน์ประมาณ 10 กิโลเมตร รัศมี 15-20 กิโลเมตร ใกล้ตลาดสดปากช่อง โรงพยาบาลกรุงเทพปากช่อง โรงพยาบาลปากช่องนานา ร้านอาหารแม่ไฝปลาเผา ร้านอาหารบ้านไม้ชายน้ำ และเดินทางจากดอนเมือง 160 กิโลเมตรค่ะ มาชมในส่วนของชั้น2ของบ้านหลังใหญ่กันค่ะ บริเวณชั้น2นะคะ ทางขึ้นก็จะขึ้นอยู่ด้านหน้าบ้าน บันไดแข็งแรงค่ะ เป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก ตกแต่งด้วยหินอ่อน ขึ้นมาบริเวณด้านบนนะ ก็ได้บรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ เราถ่ายทำตอนเย็นค่ะ สูงกว่าระดับน้ำทะเล 500 เมตร ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำท่วมนะคะ ในสวนก็มีทั้งสนฉัตร สนมังกร ไม้มงคล ผลไม้ มีอะโวคาโด มีมะม่วงนะคะ สนามหญ้าก็ปูไว้จัดสวนไว้อย่างสวยงามแล้วค่ะ เปิดประตูเข้ามาชั้น2ก็เจอกับห้องโถง Open Space ที่กว้างขวางและสูงโปร่ง ผนังบางส่วนตกแต่งด้วยหินอ่อนและหินกาบ หลังนี้มี2ชั้นครึ่งนะคะ ภายในบ้านใช้วัสดุอย่างดี ทำให้ดูเรียบหรูและสะอาดตาสบายตาค่ะ บ้านเลขที่ 506 ตำบลปากช่อง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา 1 ไร่ 1 งาน 56 ตารางวา ราคาขาย 10,500,000 บาท หลังใหญ่ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ และ 1 ห้องครัว ชั้น 2 มี 2 ห้องนอนขนาดใหญ่ มี 2 ห้องน้ำ นี่ก็เป็นห้องนอนอีก 1 ห้องที่ขนาดใหญ่ วางเตียงได้ 2 เตียงเลยนะคะ เฟอร์นิเจอร์ และชุด built-in ที่เห็นเจ้าของให้ทั้งหมด บ้านพร้อมเข้าอยู่ บ้านสะอาดสะอ้าน เจ้าของดูแลอย่างดี ห้องน้ำสุขภัณฑ์พร้อมใช้งาน แยกโซนเปียกโซนแห้ง ติดเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้แล้วทุกห้องนะคะ นี่ก็คืออีก1ห้องของบริเวณชั้น2ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องต่อไปกันเลยค่ะ ห้องนี้ก็มีขนาดใหญ่เช่นกันค่ะ วางเตียงได้2เตียง เป็นเตียง6ฟุตขนาดใหญ่เลยนะคะ มีห้องน้ำในตัว เฟอร์นิเจอร์บางส่วนเป็น built-in ค่ะ มีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้ง สุขภัณฑ์พร้อมใช้งานเช่นกันค่ะ สะดวกสบายทุกพื้นที่การใช้สอยจริงๆค่ะ บ้านหลังนี้ ไปต่อกันที่ชั้น3นะคะ ทางขึ้นชั้น3ก็เป็นบันไดวนออกแบบไว้อย่างได้สวยงามเลยค่ะ ขึ้นมาก็จะเจอเป็นโถง ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเปิดโล่ง ติดกระจกขนาดใหญ่เพื่อมองเห็นวิวทิวทัศน์ด้านนอก และเพื่อรับแสง และยังมองเห็นห้องนั่งเล่นบริเวณชั้น2 หน้าเตาผิงอีกด้วยค่ะ ชั้น3จะมี2ห้องนอน2ห้องน้ำค่ะ เป็น2ห้องนอน2ห้องน้ำที่มีห้องน้ำในตัว เป็นห้องขนาดที่เท่ากันนะคะ ชุด built-in เฟอร์นิเจอร์ที่เห็นเจ้าของให้ทั้งหมด เครื่องปรับอากาศติดไว้ให้แล้วทุกห้องค่ะ ย้ำราคากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ1ไร่1งาน56ตารางวา ราคาขาย 10,500,000 บาท นี่ก็เป็นบรรยากาศของ2ห้องบริเวณชั้น3นะคะ มีหน้าต่างขนาดใหญ่นะคะ มองเห็นวิวทิวทัศน์ด้านนอก มองเห็นวิวภูเขา มองเห็นสวนของเราด้วยนะคะ เรียกว่ากว้างขวางกันเลยทีเดียวค่ะ นี่ขนาดยังเดินไม่ครบทุกห้องนะคะ ไปชมห้องน้ำกันต่อค่ะ ห้องน้ำสุขภัณฑ์พร้อมใช้งาน แยกโซนเปียกโซนแห้ง มีเครื่องทำน้ำอุ่นทุกห้องค่ะ และนี่ก็เป็นห้องนอนที่4ค่ะ มีขนาดเท่ากับห้องนอนที่3 มีเครื่องปรับอากาศ มีห้องน้ำในตัว มีหน้าต่างเป็นกระจกชมวิวและเพื่อรับแสง ผ้าม่านติดไว้ทุกห้องแล้วค่ะ ท่านใดสนใจนัดชมบ้านขอให้นัดล่วงหน้านะคะ เบอร์โทรตามที่ขึ้นไว้ให้เลยค่ะ นี่ก็คือภาพรวมของบ้านหลังใหญ่ 2 ชั้นครึ่งค่ะ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์และ 1 ห้องครัวขนาดใหญ่ สีสันของตัวบ้านภายนอกดูสดใส แต่ภายในบ้านเป็นบรรยากาศที่ดูอบอุ่น สบายตาสะอาดสะอ้านตามากๆเลยนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศภาพรวมบ้านหลังใหญ่ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในสวนและเรือนรับรองอีก4หลังกันเลยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเจ้าของจัดสวนไว้ได้สวยงามน่าอยู่ร่มรื่นมากๆค่ะ วาง landscape ไว้2 step นะคะ ส่วนบ้านของหลังใหญ่ก็จะเป็นถมเนินสูงนะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่ลาดเอียงมาของเป็นสนามหญ้าส่วนนี้ค่ะ บริเวณสนามหญ้าก็วางสปริงเกอร์เพื่อรดน้ำสนามหญ้าไว้ด้วยนะคะ แนวรั้วเป็นต้นสนนะคะ สวยงามค่ะ แล้วก็จะมีมุมนั่งเล่นเล็กๆเยอะเลยนะคะ ของที่จัดตกแต่งสวนเนี่ยเจ้าของให้ทั้งหมดนะคะ รูปปั้นต่างๆ ม้าหิน เก้าอี้ เจ้าของไม่ได้ยกออกเลยนะคะ ให้เราทั้งหมดค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของสนามหญ้า ซึ่งอยู่หน้าบ้านของเรือนรับรองหลังเล็กอีก3หลังค่ะ บรรยากาศดีค่ะ มีมุมนั่งเล่นต่างๆ มีการจัดสวน วางแปลนวาง landscape ได้สวยจริงๆค่ะ หลังนี้นะคะ สนามหญ้าที่กว้างขวางนะคะ ครอบครัวที่มีสมาชิกเป็นเด็กๆนะคะ ตรงนี้ก็เพิ่มกิจกรรมให้เด็กๆได้สบายๆเลยค่ะ จะเดินทางไปร้านสะดวกซื้อนะคะ เซเว่น ซีจี ร้านอาหาร ก็ประมาณ 4 กิโลเมตร ภายในโครงการห่างเราประมาณ 500 เมตร ยังมีสระว่ายน้ำสโมสรร้านค้า ให้เราไปใช้บริการได้ด้วยนะคะ สำหรับลูกบ้านโครงการ Holiday Park ค่ะ จะพามาชมในส่วนของเรือนรับรอง 3 หลัง ซึ่งมีเหมือนกันลักษณะเหมือนกัน 3 หลังเลยค่ะ ลักษณะจะเป็นเฟรม A ทรงเฟรม A ไฟสนามไฟหน้าบ้านก็เป็นโซลาร์เซลล์ค่ะ ให้แสงสว่างที่ประหยัดพลังงานประหยัดค่าไฟค่ะ ภายในบ้านมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำเป็นห้องน้ำในตัว เฟอร์นิเจอร์และชุด built-in ทั้งหมดที่เห็นเจ้าของให้หมดค่ะ วางเตียงขนาด 3 ฟุตไว้ หน้าต่างเป็นกระจกเพื่อรับชมวิวและรับแสง ผ้าม่านมูลี่ติดไว้ครบเรียบร้อย ติดเครื่องปรับอากาศ 1 ตัว มีเคาน์เตอร์บาร์วางขนมและน้ำ วางตู้เย็นขนาดเล็กได้ 1 หลัง เรียกว่ากระทัดรัดมากเลยนะคะ ห้องนี้ ห้องน้ำสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานค่ะ แยกโซนเปียกโซนแห้งมี rain shower มีเครื่องทำน้ำอุ่น และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดของห้องเรือนรับรองหลังเล็กของบ้านทรงเอนะคะ ระหว่างตรงกลางบ้าน3หลังนะคะ ก็ยังมีห้องสำหรับทำอาหารนะคะ ด้านบนก็จะเป็นดาดฟ้าเป็นจุดชมวิวได้อีกค่ะ สะดวกสบายทุกพื้นที่ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของดาดฟ้า บริเวณด้านบ้าน3หลังนะคะ ยังเหลือบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะซึ่งอยู่บริเวณหน้าบ้านนะคะเป็นบ้าน ทรงโมเดิร์นค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมบ้านหลังนั้นกันนะคะ การจัดสวนของที่นี่นะคะก็จะประดับไปด้วย ก้อนหิน และตุ๊กตาสนามเป็นจำนวนมากเลยและยังมีจุดนั่งเล่นนะคะที่เป็นม้าหินอีกหลายตัวเลยค่ะรองรับแขกผู้มาเยือน ได้สบายๆหลายๆจุดเลยค่ะถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์ที่ขึ้นให้เลยนะคะ1ไร่1งาน56ตารางวาราคาขาย10,500,000 บาทค่ะราคานี้เป็นราคาเจ้าของนะคะ และนี่ก็เป็นบริเวณจุดนั่งเล่นนะคะ จุดนั่งเล่นหน้าบ้านเดี๋ยวจะพาไปชมบ้านอีกหนึ่งหลังกันนะคะเป็นเรือนรับรองอีกหลังหนึ่งที่น่ารักมากค่ะเป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะคะ เข้าไปชมภายในบ้านกันเลยค่ะ หลังนี้มีขนาดใหญ่กว่าทรง A นะคะ มีห้องนั่งเล่น มีทำเตาผิงไว้ มี1ห้องนอน1ห้องน้ำเป็นห้องน้ำในตัวค่ะ ถัดจากห้องนั่งเล่นนะคะเข้าไปก็จะเป็นห้องนอนค่ะ ภายในห้องนอนก็ขนาดกระทัดรัดนะคะวางเตียงไว้1เตียง หน้าต่างเป็นกระจกเพื่อรับแสงนะคะ ภายในห้องเพดานสูงทำให้รู้สึกโปร่งสบายไม่รู้สึกอึดอัดนะคะ ห้องน้ำสุขภัณฑ์พร้อมใช้งาน แยกโซนเปียกโซนแห้งห้องนี้ก็ติดเครื่องทำน้ำอุ่นไว้แล้วนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของเรือนรับรองอีกหนึ่งหลังค่ะซึ่งมีทั้งหมด4หลังนะคะ หลังนี้เฟอร์นิเจอร์เจ้าของก็ให้ทั้งหมดนะคะให้ทุกชิ้นที่เห็นเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะบ้านพักตากอากาศเขาใหญ่ปากช่องฮอลิเดย์ปาร์ค บนเนื้อที่1ไร่1งาน56ตารางวาราคาขาย10,500,000 บาทราคานี้เป็นราคาเจ้าของค่ะ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะเบอร์โทร 0910096124 และ 0910139988 ขอฝาก EP นี้ไว้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชมพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวท้ายคลิปเป็นภาพมุมสูงนะคะ